ครับเพื่อนๆครับวันนี้เราอยู่ที่ EP 24 แล้วนะครับเกี่ยวกับโรคไตนะครับทุกคน โรคนี้คนไหนที่ไม่เป็นถือว่าโชคดีเนาะเพราะว่า คุณยังมีคนใกล้ตัวที่เป็นโรคไตนะครับก็เป็นโรคที่ใช้เงินเยอะมาก ในการฟอกไต สาเหตุก็มาจากหลายประการนะครับในชาติปัจจุบันเนี่ยที่เป็นพฤติกรรมเป็นวินัยการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แม้ว่า อาจจะไม่ได้กินเค็มอย่างเดียวนะครับแต่ว่าการที่กินโซเดียมเยอะๆกินอาหารแปรรูปเยอะๆเนี่ยหรือว่าอาหารที่ เขาเรียกว่าอะไร ค้างไว้นานก็มีโอกาสที่จะเป็นหรือบางคนกิน ซอสต่างๆซอสมะเขือเทศซอสพริกน้ำจิ้มซุกี้น้ำจิ้มหม่าล่าน้ำจิ้มหมูกระทะหรือว่า ไปกินบุฟเฟ่ชาบูหมูกระทะ ก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคไตได้ทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะว่าโซเดียม มันมากเกินใน ความต้องการของร่างกายเนาะแล้วทีนี้ถ้ากินน้ำน้อยดื่มน้ำน้อยอีกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีแนวโน้มว่าจะเป็นโรคไตได้นะครับ การดื่มน้ำก็มีความสำคัญกับการที่เอา โลหะหนัก เอาความเค็มออกไปทาง ปัสสาวะ ก็คือขับออกหรือถ้าบางคนรักการออกกำลังกายก็ดีมากเพราะว่าก็จะออกด้วยเหงื่อเนาะความเค็ม แบบ เขาเรียกว่าอะไรเกลือ เวลาเรามีเหงื่อเราถึงจะต้องเติมเกลือแร่เข้าไปนะครับทีนี้ความเค็มวิตามินต่างๆอะไร ก็ออกไปทางเหงื่อได้บ้างเหมือนกันเนาะก็เนี่ยแหละครับคือเรารู้ถึงเรื่องวิบากกรรมเรื่องของกฎแห่งกรรมเนี่ย เพื่อเป็นสติเตือนใจว่าเราไม่ทำกรรมไม่ทำบาป อะไรแบบนั้นอีกแต่ว่าในการใช้ชีวิตจริงๆอ่ะเราก็ต้องรู้ว่า โรคไตเนี่ยมันก็มีหลากหลายสาเหตุที่มันเกิดเป็นโรคไตขึ้นแล้วก็วิธีการดูแลตัวเองมันทำยังไงเนาะเรามาเริ่มกันเลยนะครับโรคที่1นะครับโรคไตวาย มาจากอดีตชาติเนี่ยมักเอาของคุณภาพไม่ดี ปลอมปนขายเป็นประจำ 2 อดีตชาติปล่อยเงินกู้ดอกโหด 3 อดีตชาติเมื่อลูกหนี้ไม่มีเงินใช้หนี้ก็ยึดที่ดินด้วยความโลภ 4 อดีตชาติฆ่าสัตว์ นี่คล้ายๆอารมณ์เหมือนขายฝากเหมือนกันเนาะในยุคปัจจุบันนะครับในข้อ3เนี่ย อดีตชาติเมื่อลูกหนี้ไม่มีเงินใช้หนี้ก็ยึดที่ดินด้วยความโลภ ก็ทำอาชีพอะไรก็ต้อง เห็นใจเขาเห็นใจเราอะแต่บางคนก็เป็นลูกหนี้ที่แบบว่า เหมือนพร้อมที่จะเอาเปรียบเจ้าหนี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นวิบากกรรมคู่กันเนาะคือเขาคงเป็นคู่เวรคู่กรรมกันเลยแหละ แล้วว่ามาเจอกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ 2โรคไต หรือฟอกไต มาจาก1อดีตชาติยึดที่ทำมาหากิน ของลูกหนี้ที่ไม่มีเงินใช้คืน 2อดีตชาติฆ่าสัตว์ทำอาหาร 3อดีตชาติยึดเอาบ้านและที่ดินของคนที่แข่งขันกีฬาแพ้ตน 4อดีตชาติบวกชาติปัจจุบันปล่อยเงินกู้ดอกโหด 5อดีตชาติ ยึดทรัพย์ลูกหนี้ 6อดีตชาติปลอมปนของไม่ดีขาย 7อดีตชาติกู้เงินมาแล้วเบี้ยวไม่ยอมใช้คืน 8อดีตชาติกดราคาสินค้า 9อดีตชาติรับสินบน 10อดีตชาติปลอมสินค้า 11อดีตชาติโกงภาษี 12อดีตชาติกินหัวคิวค่าแรง 13อดีตชาติขโมยเงินพ่อแม่ไปเที่ยวเล่น 14อดีตชาติเป็นคนทรงหลอกเอาเงินชาวบ้าน 15อดีตชาติพ่อค้าหน้าเลือด 16อดีตชาติเจ้าหนี้ดอกโหด นี่มาจาก ทำแบบนี้เนี่ยก็เลยไปเป็นโรคไตแล้วก็ได้รับการฟอกไตในปัจจุบันในชาตินี้นะครับ 3โรคไตอักเสบ มาจาก อดีตชาติโกงเงินพ่อแม่ 4โรคไตทำงานผิดปกติมาจากปัจจุบันโกงตาชั่ง 5นิ่วในไต มาจากอดีตชาติปลอมปนของขาย อดีตชาติฆ่าสัตว์ทำอาหารอดีตชาติกู้เงินมาแล้วเบี้ยวไม่ยอมใช้คืนอดีตชาติโกงสมบัติน้องอดีตชาติมักโกรธทำร้ายบริวาร 6โรคกรวยไตอักเสบ อดีตชาติปลอมปนของไม่ดีรวมกับของดี 7สละไตให้แม่หนึ่งข้างอดีตชาติช่วยแม่เก็บดอกเบี้ยโหด 8เป็นโรคไตตอนท้องลูกสาว มาจากอดีตชาติรับจ้างทวงหนี้คู่กับลูกสาว โอ้โห สรุปกรรมที่ทำให้เป็นโรคไตนะครับ ปลอมปนสินค้าเบี้ยวหนี้ปล่อยเงินกู้ดอกโหดโกงขโมยยักยอกพ่อค้าหน้าเลือด และก็ฆ่า เนี่ยเวลาเราจะทำอาชีพอะไรเนาะเราก็ต้องแบบว่า มองให้ไกลอ่ะมองให้มันครบว่า เราจะไปสู่เส้นทางอาชีพนี้เนี่ยตลอดจะตั้งแต่0ถึง100ในอาชีพนี้เนี่ย มันจะต้องไปเบียดเบียนใครหรือเปล่าหรือวิธีการ ที่เราจะต้องแวดล้อมเนี่ยมันแวดล้อมด้วยคนดีไหมหรือเราต้องเบียดเบียนฆ่าสัตว์เบียดเบียนเพื่อนร่วมงานหรือเปล่า มันส่งผลเป็นวิบากกรรมหมดเลยเพราะฉะนั้น ตัวเราเองอ่ะเราทำอะไรไว้อ่ะเราก็ต้องรับกรรมรับผลแห่งกรรมนั้นทั้งสิ้นนะครับ ไลฟ์หน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคที่หน้าอก บางคนมีก้อนเนื้อที่หน้าอก บางคนเจ็บหน้าอกบางคนไม่มีน้ำนมให้ลูกกินนะครับ แต่ยังไม่ใช่เป็นมะเร็ง มาจากวิบากกรรมอะไรไลฟ์หน้าเรามาเฉลยไขความลับ ของกฎแห่งกรรมกันเนาะนะครับ อ่ะคุยถึงเรื่องนี้นิดนึง คุยถึงเรื่อง เนี่ยโรคข้อ7อะสละไตให้แม่หนึ่งข้าง ทุกคนคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีป่ะ คือบาปบุญนั้นนะก็คือแยกกันเนาะบุญที่ ตั้งใจ ที่จะช่วยให้ เหมือนกับว่าให้แม่เขา มีชีวิตอยู่ต่อได้นานขึ้นอะไรเงี้ยมันก็การสละไตของตัวเองข้างนึงอ่ะมัน เหลือข้างเดียวมันก็ต้องใช้ชีวิต ลำบากหน่อยเหนื่อยเหนื่อยหน่อยต้องดูแลตัวเองเยอะหน่อยนะครับ แต่เขาก็ได้บุญตรงนี้แล้วถ้าเขาอธิษฐานจิตเป็นว่าบุญที่เขาได้สละช่วยแม่เนี่ยขอให้เขาพ้นจากวิบากกรรมแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่รู้ว่าตัวเองมีวิบากกรรมอะไร ถึงต้องเป็นทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ สมมติว่าอะไรก็ไม่รู้ดลใจให้เราอะต้องตะเกียกตะกายกระเสือกกระสนไปช่วยคนคนนี้ ทั้งที่อาจจะไม่ได้ มีบุญคุณต่อกันเลย แต่เรียกว่ามันเป็นสัญญาเดิม ที่มันเคยเกื้อกูลกันมาที่เคยช่วยเหลือกันมาอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่า คือการส่งผลของบาปกับบุญอ่ะมันอจินไตยมากๆแล้วมันไม่ได้มี กฎตายตัวว่า1บวก1เท่ากับ2เท่านั้น1บวก1อาจจะเบิ้ลเป็น11เลยก็ได้ในเรื่องของวิบากกรรมวิบากมาร เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า วิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็บุญศักดิ์สิทธิ์ มันก็จะมีการ เขาเรียกว่ารวมวิบากกรรมเราทั้งหมดอะแล้วมาตุ้มระเบิดเวลาให้เรา แบบ ทำอย่างนั้นไม่ได้อะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเรื่องของเขา เรื่องของฝ่ายดำเรื่องของฝ่ายขาวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ การเขาเรียกว่าอะไร การรับผลของกรรมเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบในกฎแห่งกรรมในวัฏสงสารเนาะแต่ว่า เรื่องบาปกับบุญเนี่ยมันต้องแยกกันอย่างในกรณีนี้เนี่ยสละไตให้แม่หนึ่งข้าง บุญก็มีแต่วิบากกรรมที่ทำให้ ต้องสละต้องโดนตัด ต้องทนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือมาจากอดีตชาติเนี่ยช่วยแม่เก็บดอกเบี้ยที่โหด เพราะฉะนั้น มัน เวรกรรมมันไม่ได้เลือกว่า คุณเป็นแม่ลูกกันคุณเป็นพ่อลูกกันคุณเป็นพ่อแม่ลูกที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน แล้ว เขาเรียกว่าวิบากกรรมมันจะไม่ส่งผล ไม่ใช่นะครับทุกคน ส่วนใหญ่อะ คนที่มีอิทธิพลก็คือคนในครอบครัวเรานี่แหละที่ทำให้เราเสียใจเสียน้ำตาหาเงินมาทั้งชีวิตก็เพื่อคนในครอบครัวนะบางคนทำงานเหนื่อยแทบตายเลยหาเงินมาให้คนที่บ้านผ่านเล่น คนที่บ้านใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเหนื่อยเราอะเหนื่อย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 แต่คนที่บ้านใช้เงินแบบเดี๋ยวไปเปย์คนนั้นเดี๋ยวไปเปย์คนนี้เปย์คนนอกบ้าน อย่างเงี้ยเนี่ยก็คู่เวรคู่กรรมนะครับก็ ให้เรารู้เลยว่าถ้าเราโดนเอาเปรียบโดนเบียดเบียนมากๆเนี่ยก็สันนิษฐานว่าคนที่เราอยู่ด้วยในที่ถกก็ดีในอะไรก็ดีเนี่ย เราแผ่เมตตาให้เขาเยอะๆแล้วก็ขอให้บุญในตัวเขาว่าคิดสอนตัวเองได้ ขอให้อย่าได้มีวิบากกรรมมาเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยนะครับขอให้เกื้อกูลก็เรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรที่จะสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือกันมากกว่าที่จะมาล้างผลาญกันนะครับ ไลฟ์น่าจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับหน้าอกนะครับ วันนี้ ท้ายไลฟ์แล้วเราก็มารู้นะครับ วิธีแก้ไขวิบากกรรม กรรมที่เป็นบาปอกุศลเมื่อกระทำไปแล้วย่อมมีวิบากนำความทุกข์มาให้ทั้งทุกข์จากภัยในอบายทุกข์จากโรคภัยไข้เจ็บทุกข์จากปัญหาเศรษฐกิจทุกข์จากปัญหาครอบครัวและทุกข์จากปัญหาสังคม วิบากกรรมนี้จะทุเลาเบาบางลงหรือเลิกให้ผลกลายเป็นอโหสิกรรมด้วยเหตุอย่างน้อย3ประการคือ 1. วิบากกรรมนั้นส่งผลจนหมดกำลังอุปมาชาวสวนที่ปลูกไม้ผลเมื่อต้นไม้เติบใหญ่ให้ผลต่อเนื่องยาวนานหลายสิบปีจนหมดกำลังมันก็แก่ตายเลิกให้ผลไปในที่สุด 2. การขอขมา ขออดโทษในสิ่งที่เคยผิดพลาดล่วงเกินไป ถ้าคู่กรณียังมีชีวิตก็ให้รีบไปกราบขอขมาขออโหสิกรรมจากท่านถ้าท่านละโลกไปแล้วทุกครั้งที่ทำบุญให้อุทิศส่วนบุญไปให้ท่านให้หมั่นสั่งสมบุญกุศลอย่างต่อเนื่องและอธิษฐานให้บุญไปตัดรอนวิบากกรรมให้เบาบางลงให้บุญส่งผลก่อนดังที่คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเคยสอนไว้ว่า บุญเหมือนน้ำในคลอง บาปเหมือนตอใต้น้ำ ชีวิตเหมือนเรือที่แล่นไปบนผิวน้ำ ถ้าน้ำในคลองลดลงตอก็ผุด เรือก็ติด อุปมาเหมือนคนที่บุญในตัวลดลงเพราะใช้ไปทุกวัน ไม่ทำบุญใหม่เพิ่มเติม บาปอกุศลที่เคยทำมาในอดีตก็ตามมาส่งผล ชีวิตก็มีแต่อุปสรรค จะประกอบธุรกิจการงานใดๆก็จะติดขัดไปหมด ตรงกันข้ามถ้าน้ำในคลองมาก ตอก็จมอยู่ใต้น้ำ เรือก็แล่นผ่านไปมาได้สะดวก อุปมาเหมือนคนที่มีบุญมาก ทั้งบุญที่สั่งสมมาในอดีตชาติและบุญที่ทำในปัจจุบัน บาปอกุศลที่มีอยู่ก็ไม่มีโอกาสส่งผล ชีวิตก็ราบรื่น จะประกอบธุรกิจหน้าที่การงานอะไร ก็ประสบความสำเร็จได้โดยง่าย การแก้ไขวิบากกรรมยังมีอีกหลายกรณี บางกรณีใช้ได้ทั่วไป บางกรณีเป็นการแก้ไขวิบากกรรมเฉพาะเรื่อง มีสาระสำคัญพอสรุปได้ดังต่อไปนี้ 1. หักดิบเลิกทำสิ่งไม่ดีทั้งหลาย 2. ลืมอดีตที่ผิดพลาดให้หมด 3. รักษาศีล 5 ศีล 8 ให้บริสุทธิ์ 4. ให้สั่งสมบุญทุกบุญอย่างเต็มที่และต่อเนื่อง ทั้งการทำทาน รักษาศีลและเจริญสมาธิภาวนาเป็นต้น 5. ให้ปลื้มในบุญทั้ง 3 ระยะ ทั้งก่อนทำ ขณะทำ และหลังจากทำแล้ว ให้หมั่นนึกถึงบุญที่ได้สั่งสมมาทั้งหมด 6. อธิษฐานจิตให้บุญที่ได้สั่งสมมาไปตัดรอนวิบากกรรมที่เคยทำไว้ 7. อุทิศบุญไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เคยไปเบียดเบียนไว้ 8. ถ้ามีโรคมากเกิดจากวิบากกรรมปาณาติบาต ทรมานสัตว์ หรือใช้แรงงานสัตว์มากเกินไป ให้ปล่อยสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน รวมทั้งถวายคิลานเภสัชกับพระภิกษุสามเณรและบุคคลทั่วไป 9. ถ้าเป็นโรคผิวหนังให้ปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดเสนาสนะในเขตสงฆ์เช่น หอฉันวิหารอุโบสถเจดีย์พระพุทธรูปเป็นต้น และถวายผ้าไตรจีวรแด่พระภิกษุสงฆ์ 10. ถ้าเป็นโรคที่เกี่ยวกับตาให้ทำบุญถวายโคมประทีป จุดประทีปบูชาพระรัตนตรัยและมองคนด้วยจิตเมตตา 11. ถ้าไม่ได้รับการศึกษาหรือการศึกษาไม่สูง ให้ทำบุญสนับสนุนส่งเสริมการศึกษากับพระภิกษุสามเณรนักเรียนนักศึกษาและฝึกนิสัยรักการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ 12. ถ้าล่วงเกินพระรัตนตรัยบุพการีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีศีลมีธรรม ให้ไปกราบขอขมาขออโหสิกรรม 13 ถ้าเป็นภรรยาเบื่อชีวิตครองเรือนอยากเป็นผู้ชาย ให้ดูแลปฏิบัติสามีประดุจเทวดา หาโอกาสรักษาศีลแปด เมื่อทำบุญทุกบุญแล้วอธิษฐานจิตให้ได้เกิดเป็นชาย 14 ถ้าจะแก้ไขวิบากกรรมเจ้าชู้ให้รักษาศีลแปดอย่างน้อยทุกวันพระจนตลอดชีวิต 15 ถ้าญาติมิตรใกล้ตัวยังไม่มีศรัทธาไม่เข้าใจเรื่องบุญ ให้ทำบุญใส่ชื่อญาติมิตรแล้วอธิษฐานจิตตามความปรารถนาไปก่อน 16 การทำบุญใส่ชื่อผู้ตายจะได้บุญเต็มที่กว่าใส่ชื่อตนเองแล้วอุทิศไปให้ 17 ในวันพระขึ้น 15 ค่ำให้ทำบุญใหญ่อุทิศเจาะจงไปให้หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว หากหมู่ญาติมิตรอยู่ในยมโลกจะรับบุญได้เต็มที่ 18 ให้สำรวจดูว่าในปัจจุบันชาติเรามีความบกพร่องเรื่องใดบ้าง เช่น รูปวิบัติ ทรัพย์วิบัติ หรือคุณวิบัติ เมื่อสั่งสมบุญแล้วให้อธิษฐานจิตแก้ไขความบกพร่องนั้น 19 หมั่นปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายก็จะไปตัดรอนวิบากกรรมได้เร็วขึ้น สรุปหลักในการแก้ไขวิบากกรรม 1. อดีตที่ผิดพลาดลืมให้หมด 2. บาปทุกชนิดไม่คิดทำเพิ่มอีกเด็ดขาด 3. หมั่นนึกถึงบุญที่ได้สั่งสมมาทั้งหมด 4. บุญทุกชนิดให้ทำเพิ่มขึ้นเข้มข้นทับทวี 5. หมั่นปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกาย อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไขวิบากกรรมนะครับ สำหรับไลฟ์นี้เนี่ยเป็นโรคไตเนาะไลฟ์หน้าเนี่ยเป็นโรคที่เกี่ยวกับหน้าอก บางคนเป็นก้อนเนื้อที่หน้าอก บางคน เจ็บหน้าอก คิดว่าผีอำคิดว่า ผีคู่เวรคู่กรรมเข้าสิงอะไรอย่างเงี้ยลองฟังดูนะครับว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยในไลฟ์หน้าเนี่ย ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยอธิบายไปว่าอย่างไรในเรื่องกฎแห่งกรรมเนาะก็เดี๋ยวเราเจอกันในไลฟ์หน้านะครับวันนี้คุณนิวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ